Confirm วันเปิดตัว iOS 14 จะเป็นวันไหน และจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าจับตาบ้างเดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ ก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่ Apple เนี่ยได้ปล่อยภาพนะครับว่าจะมีการจัดงาน WWDC ขึ้นมาว่าจะมีในเดือนมิถุนายนนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกวันว่าจะมีวันที่เท่าไหร่นะครับซึ่งงานเนี่ยหลายๆคนก็กังวลว่าจริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมนะครับเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะจะทำให้งานหลายๆงานทุกๆงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยถูกเลื่อนออกไปนะครับหลายๆคนก็กลัวว่าจะไม่มี iOS 14 นะครับตอนนั้นนะครับ Apple ก็ได้ปล่อยภาพออกมานะครับว่าจะจัดงานนะฮะก็เลยหลายๆคนก็ชื่นใจว่าจะต้องมี iOS 14 แน่นอนนะครับแต่รูปแบบงานนะครับจะเปลี่ยนไปจากงานประชุมที่จะให้นักพัฒนาต่างๆนะครับเข้าไปนั่งประชุมกันอยู่ในฮอลล์ของ Apple นะฮะก็เปลี่ยนมานะครับว่าจะเป็นการไลฟ์สดแทนนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Apple ทำแบบนี้นะฮะเราก็จะมาดูว่าเอ้ยเขาจะทำออกมาเป็นยังไงนะครับมีรูปแบบการไลฟ์สดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอติดตามนะครับซึ่งจะเป็นวันที่เท่าไหร่และจะมีฟีเจอร์อะไรเกี่ยวกับ iOS บ้างเดี๋ยวไปฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยคอมเมนต์กันนะครับว่าถ้า iOS 14 มาเนี่ยเพื่อนๆอยากให้มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมใน iOS 14 บ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ไอฟังนิดนึงนะครับและที่สำคัญนะครับอยากให้เพื่อนเนี่ยช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวด้วยนะครับเพราะว่ามีคนดูแต่ไม่ค่อยจะมีคนกด sub เลยนะครับถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับว่างาน WWDC เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะจัดกันวันไหนซึ่ง Apple นะครับได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะจัดงาน WWDC นี้เนี่ยในวันที่ 22 มิถุนายนนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเขาตอนนี้เนี่ยก็มีข้อมูลหลุดออกมาเกี่ยวกับ iOS 14 นะครับซึ่งมันจะมีหลายๆฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะครับก็อาจจะเป็นฟีเจอร์เกี่ยวกับ watchOS ก็มีนะครับแล้วก็ iPadOS ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับซึ่ง iOS 14 เนี่ยเขาว่ากันว่านะครับจะเปลี่ยนหน้าตานะครับของตัว Home ของ iPhone เนี่ยให้สามารถแปลงเป็นแบบ list ได้นะครับเพราะปกติเราใช้ iPhone ใช่ไหมครับก็จะต้องปัดซ้ายปัดขวาเป็นตารางเป็นแอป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 อย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็นสามารถเป็นแบบ list รายชื่อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเทคโนโลยี AR นะครับที่จะเข้ามาในตัวของ iOS 14 เนี่ยให้เราสามารถสแกนนะครับร้านค้าต่างๆก็จะมีข้อมูลต่างๆโผล่ขึ้นมาจากร้านค้าตรงนั้นได้เลยนะครับแต่ตอนแรกๆนะครับอาจจะใช้ได้เฉพาะของ Apple Store แล้วก็ของ Starbucks นะครับที่เขาจะเป็นตัวนำร่องของเทคโนโลยี AR ตัวนี้นะครับและในส่วนของ watchOS นะครับก็จะมีการเพิ่มรูปแบบของหน้าปัดนาฬิกาแบบใหม่เข้ามานะครับแล้วก็จะมีการตรวจจับการนอนนะครับแล้วก็มีการวัดปริมาณค่าออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะครับซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเจ๋งมากๆเผื่อใครเนี่ยอยากจะตรวจจับว่าตอนนอนตัวเองเนี่ยมีการนอนเพียงพอไหมหรือว่ามีการนอนที่เป็นยังไงกันบ้างหลับลึกหลับตื้นยังไงเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่มเข้ามาถือว่าดีมากเลยนะครับแต่นี่ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะครับต้องรอลุ้นกันอีกทีว่า watchOS จริงๆที่ปล่อยออกมาในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยที่ในงาน WWDC เนี่ยจะมีจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ iPadOS กันบ้างนะครับข่าวลือเนี่ยยายคิดว่าน่าจะเจ๋งมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบใช้ Pencil นะครับนั่นก็คือการที่จะแปลงลายมือของเรานะครับกลายเป็น เทคได้ง่าย ๆเลยนะครับ คล้ายๆกับทางฝั่งของ
คุ้นคุ้น
คุ้นๆมากๆคุ้นๆมากๆเลยนะคล้ายๆจากฝั่งของ Samsung นะจากที่เคยรีวิวในหลาย ๆ ตัวที่มีฟีเจอร์แบบพวกที่ใช้ปากกาได้อย่างเช่น Note 10 หรือว่าพวกแท็บ S6 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางทีนะครับเวลาเราจดอะไรอย่างเงี้ยนะตัวหนังสือเรานะครับ แล้วเราก็แคปไปเงี้ยบางคนอาจจะอ่านลายมือเราไม่ออกอะไรประมาณนี้ไง มีฟีเจอร์นี้เข้ามาช่วยแปลงเป็นตัวเทคอะไรก๊อปไปวางส่งเพื่อนก็น่าจะสะดวกมากกว่านะครับ น่าจะเหมาะกับตอนนี้มากๆเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโควิด -19 เนี่ยจะอยู่ยาวไปถึงเมื่อไหร่ถ้ามีเปิด
เออใช่ใช่ใช่
ฟีเจอร์ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นกับพวกคนที่ใช้พวก iPad ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าจะใส่มาจริงๆใน iPad OS ที่จะเปิดตัวในงาน WWDC นี้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็มาอัปเดตกันอย่างด่วนๆเลยนะครับว่าจะมีการเปิดตัว iOS 14 นะครับในงาน WWDC ในวันที่ 22 มิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับว่าจะมีฟีเจอร์อะไรนอกเหนือจากนี้มาเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาคาดการณ์กันจากข่าวลือข่าวหลุดเรื่องต่างๆนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมตอบคำถามให้ตี๋ไอด้วยนะครับว่าอยากให้มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นใน iOS 14 บ้างนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ